ไปดูงานวันมรดกโลกที่ห้วยขาแข้งกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะของปี 2568 นะคะรำลึกพระราชปณิธานด้านการอนุรักษ์พร้อมกับดึงเยาวชนร่วมสืบสานโครงการป่ารักน้ำนั่นเองนะคะงานนี้จัดไปเมื่อวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะกระทรวงวัฒนธรรมนะคะเขาได้จัดวันมรดกโลกห้วยขาแข้งนะคะครบรอบ 34 ปีด้วยค่ะที่ทางยูเนสโกเนี่ยขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมนะคะคุณซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านเป็นประธานเปิดงานครั้งนี้เองนะคะจัดขึ้นที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลบ้านไร่นั่นเองค่ะงานนี้จัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระพันปีหลวงนะคะ กิจกรรมเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นการ พูดถึงเรื่องราวของพระราชกรณียกิจนะคะทางด้านการอนุรักษ์ผืนป่าและก็ทรัพยากรธรรมชาติค่ะซึ่งเยาวชนของจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยนะคะเขาร่วมกันถ่ายทอดผ่านการแสดงในพิธีเปิดอย่างงดงามนะคะภายในก็จะมีภายในงานเนี่ยมีทั้งผู้ว่าผู้แทนหน่วยงานภาครัฐองค์กรท้องถิ่นภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนร่วมงานอย่างคับคั่งนะคะ
ครับ
คุณซาบิดาบอกว่างานนี้เนี่ยนะเป็นงานที่สำคัญมากๆนะคะถึงการสืบสานโครงการป่ารักน้ำให้เป็นพลังของคนรุ่นใหม่ในการดูแลผืนป่าห้วยขาแข้งให้คงอยู่ประเทศไทยอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ
ครับท่านผู้ชมมาดู เรื่องความเดี๋ยวมีเสียงก่อนนะครับเดี๋ยวฟังเสียงหน่อยฮะ
นะคะแล้วก็ที่สำคัญการที่เรามีความรับผิดชอบต่อทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะคะก็ถือว่าเป็นมาตรการสำคัญที่คนไทยจะต้องตระหนักก็ถือว่าเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราช